สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ วันนี้แอดมินก็มาอัปเดตเบี้ยแก้นะคะ ที่ได้เข้ามาใหม่ก็จะมียุคเก่าๆเข้ามาบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ลูกแล้วค่ะ ถ้าเป็นยุคเก่าเนี่ยจะมาไวไปไวมากนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยค่ะว่าเหลือรุ่นไหนบ้างค่ะ ก็จะได้รุ่นเบี้ยแก้ไร้ตะเข็บนะคะ เป็นโค้ดวหชค่ะ วหชต่อเต่าดอกจันนะคะ รุ่นนี้นะคะสวยมากค่ะ นี่ค่ะ สวยแบบยุคเก่าๆนะคะ ก็จะคลาสสิกค่ะ เพราะว่า ยุคเก่าๆเนี่ยค่ะ จะเป็นเบี้ยแก้ที่ตีมือนะคะ ก็จะไม่เหมือนรุ่นใหม่ ถ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นเบี้ยบล็อกอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะลักษณะเหมือนกันทุกลูกนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ หลวงพ่อตี๋จานมือทุกลูกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยุคเก่านะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ดูสีของตะกั่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ นี่นะคะ ก็จะเป็นเบี้ยแก้ไร้ตะเข็บค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ น่ารักมากค่ะ อันนี้น้ำหนักจะไม่ค่อยหนักมากนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นโค้ดวหชต่อเต่าดอกจันค่ะ เป็นยุคเก่า ตอนนี้เหลือ3ลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เหลือ3ลูกนี้แล้ว ท่านใดที่ สนใจเบี้ยแก้ยุคเก่าๆนะคะ วันนี้แอดมินได้มานะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นไร้ตะเข็บนะคะ ถ้าแบบมีตะเข็บก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ ก็เป็นเบี้ยแก้ยุคเก่าเหมือนกันค่ะ โค้ดวหชต่อเต่าดอกจันค่ะ นี่นะคะ พี่ๆที่สนใจเช่าบูชานะคะ ทักมาสอบถามได้เลย รับประกันแท้ 100% ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยุคเก่าค่ะ นี่นะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะ ถ้าเป็นไร้ตะเข็บยังไม่เลี่ยมค่ะ ก็เหลือ3ลูกนะคะ ไร้ตะเข็บท่านใดที่อยากได้นะคะ ก็ทักมาที่เบอร์ 0969709842 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้รุ่นเก่าเหมือนกันค่ะ เป็นโค้ดวัดหูช้างต่อเต่าดอกบัวค่ะ อันนี้ก็จะจานชั้นเดียวนะคะ ลูกสวย นี่ค่ะ เลี่ยมพร้อมใช้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆนะคะ ส่วนรุ่นใหม่นะคะ ก็จะเป็นโค้ดโชคดีค่ะ โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ชุดนี้ก็โค้ดค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็ตะกั่วใสมากๆ ก็จะมีแบบเลี่ยมนะคะ แบบเลี่ยมเราก็ยังมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แบบเลี่ยม เนี่ยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เบี้ยแก้ค่ะ ก็เบี้ยแก้เหลือรุ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เครื่องรางอื่นๆนะคะ ก็จะได้มีดหมอมานะคะ อันนี้เป็นมีดหมอ หลวงพ่อตี๋นะคะ จานนะคะ จานทั้งสองด้านค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ สวยมากๆ เป็น ฝักและด้ามนะคะ จะเป็นไม้พยุงค่ะ นี่นะคะ มีดหมอหายากนะคะ ตอนนี้เหลือเล่มเดียว ท่านใดที่สอบถามไว้ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนเครื่องรางอื่นๆนะคะ ก็จะมีเป็นปลัดขิกค่ะ ปลัดขิกก็มีหลายเนื้อไม้หลายขนาดนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ แอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะตอบแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง รุ่นที่ให้ดูเมื่อกี้จะเป็นไม้พยุงค่ะ แล้วก็จะส่วนกระปังหาก็จะมีทั้งดำและขาวนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ กระปังหาก็เป็นของทนสิทธิ์นะคะ ถ้าเป็นสายวัดหูช้างเนื้อกระปังหาก็ค่อนข้างจะหายากค่ะ ก็ขนาดกำลังบูชาเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจเช่าบูชาสอบถามได้นะคะ ส่วน เครื่องรางอื่นๆนะคะ อย่างท้าวเวสสุวรรณก็ยังพอมีนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ท่านใดสนใจเครื่องรางแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0969709842 นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวย เบอร์นี้แอดไลน์ได้ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมคร่าวๆนะคะ แค่นี้ วันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ